แม่ทัพกุ้งค่ะเหลือเวลาอีกไม่นานจะเกษียณ
แม่ทัพกุ้ง ครับพลโทบุญสินพาดกลางนะครับคือท่านก็พูดถึง ที่มาที่ไปของเหตุการณ์นี้ด้วยแล้วก็พูดถึงสถานการณ์ต่อไปเนี่ยนะครับโดยบอกว่าสถานการณ์ที่ปราสาทตาเมืองธมเนี่ยไอตอนสู้รบกันนั้นฝ่ายทหารกัมพูชาเขาก็พยายามจะเข้าไปยึดโดยใช้กำลังเป็นพันหลังเกิดการปะทะกันฝ่ายเราก็รักษาปราสาทตาเมืองธมและเราก็ได้ปิดปราสาทและกำลังพิจารณาว่าจะปิดตายหรือปิดบางช่วงไม่ให้ขึ้นซึ่งต้องรอกรรมการพิจารณาเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง ภาพรวมสถานการณ์กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ทหารกำลังใจดีคนที่บาดเจ็บพอหายเจ็บก็ขอกลับไปอยู่แนวหน้าอีก ส่วนสถานการณ์ที่ปราสาทตาควายสุรินทร์นะครับขณะนี้มีฐานของทหารกัมพูชาอยู่ใกล้มากและวางกำลังหน้าแนวซึ่งเป็นปราสาทเดียวที่เรายังตรึงกำลังอยู่และยังเข้าไม่ได้ที่ผ่านมาเนี่ยทหารได้ทดลองปฏิบัติไปสี่วันก็ยังเข้าไม่ได้เพราะว่าเขาเองก็เข้มแข็งแล้วก็มีการวางทุ่นระเบิดโดยรอบอย่างแน่นหนาปฏิบัติการสี่วันที่ผ่านมาในสิบเอ็ดที่หมายตอนนี้เราอยู่ห่างจากปราสาทตาควายสามสิบเมตรฐานทหารเขาอยู่ติดกับปราสาทซึ่งเขาได้เปรียบในแง่ภูมิทัศน์แต่เราก็ยืนยันว่าปราสาทของเราเราต้องเอากลับมาให้ได้ แม่ทัพสองก็ย้ำว่าเหลืออายุราชการอีกห้าสิบเอ็ดวันขอทำหน้าที่แม่ทัพให้ดีที่สุดหลังจากนั้นยังไม่ได้คิดและก็มั่นใจในน้องๆนะครับ